วันนี้นิดคนบ้าปลูกป่า มาขอต้นไม้ไปปลูก ที่บ้านใหม่นะครับ เดี๋ยว ผมจะตามไปดูด้วยว่าปลูกตรงไหนนะครับ ปลูกจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ให้ต้นไม้ไปหลากหลายชนิดนะครับ เป็น มีซิลิโคเต้พยุงดำแอฟริกา เบาบาบนะครับกำยานโอมาน โบโคเต้ โคโคโบโลนะครับ พวกนี้เป็นไม้นอกนะครับ ก็จะมีไม้ไทยก็จะมีประดู่พยุงยางนานะครับ แล้วก็มีผลไม้นะครับมะม่วงไต้หวันนะครับ แล้วก็หลากหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาเอาไปปลูกอีกนะครับ แต่ล็อตเนี้ยเขามาขอความตั้งใจเขาอยากจะเอาไปปลูกจริงก็เลยให้ไปปลูกริมถนนนะสองฝั่งเดี๋ยวเราตามไปดูบ้านเขาครับว่าบ้านเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมไปช่วยทำห้องน้ำแล้วฮะแล้วก็ดึงสายไฟ เพราะเขารื้อบ้านเก่าอ่ะออกมาปลูกที่เหมือนกลางนากลางไร่เลยนะ อยู่กับแม่สองคนนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟ ไม่มีห้องน้ำ เราไปเห็นก็เลยอาสาทำให้ แล้วก็ทีมงานทำให้นะครับ
ป่าป่าคือชีวิต
ไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนตอนแรกว่าบ้านเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรามาทำไว้ให้แล้วนะครับ ก็สภาพออกมาประมาณนี้ครับ น่าอยู่เลยแหละครับ บ้านเขาเนี่ยผมก็มาทำถนนให้ แล้วก็ เอาลูกรังมาโรยให้นะครับ เนี่ยสองฝั่งข้างทางเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้ ที่เขาจะไปฝั่งนี้อีกนะ ที่ให้เขาเช่าทำผักชีเนี่ย นะครับ แปลงใหญ่เนี่ยพอหมดสัญญาปีนี้ก็จะปลูกต้นไม้ทั้งแปลงนะครับถึงจะวางแผนให้ดีๆ
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอินทนินไม้แดงจะปาทองมาค่าโมมาค่าแต้จำจุรีต้นสำรองต้นเต็งต้นกระบอกกระปี้กระควายต้นพยอมมะฮอกกานีกันเกลา ต้นสักต้นตะเคียน ต้นขี้เหล็กต้นมหาดต้นสะแบงโนสิป่ามาปลูกป่ากันเถอะพี่น้อง อยากชวนทุกคนมาปลูกป่า เพิ่มออกซิเจนให้โลกา ต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า มีประโยชน์มากมายต่างๆนานา อยากชวนทุกคนมาปลูกป่า เพิ่มออกซิเจนให้โลกา ต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า มีประโยชน์มากมายต่างๆนานา Protecting our planet start มาพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลาหากไม่ช่วยกันรักษาไม่นานคงวอดวายช่วยกันปลูกคนละต้นสองต้นสามต้นปลูกกันหลายๆคนรวมกันก็เป็นป่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานา มนุษย์นั่นหนาก็ได้พึ่งพาเช่นกัน มากันเถอะมากันเร็วมาจอยกันจอยกันคนละไม้คนละมือปลูกอะไรบ้างนะหรือเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าให้ได้ฟัง ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอินทนินไม้แดงจะปาทองมะค่าโมงมะค่าแต้จามจุรีต้นสำรองต้นเต็งต้นกระบอกกับพี่เขาควายต้นพยอมมะฮอกกานีกันกราว ต้นสักต้นตะเคียน ต้นขี้เหล็กต้นมหาดต้นสะแบงโนสิป่ามาปลูกป่ากันเถอะพี่น้อง
สูงบนทิพย์ให้มัน ต้อนรับ ออกดอกต้อนรับเข้ามาก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ทั้งกินได้และมีมูลค่านะครับ เราเลือกปลูกต้นไม้ที่มีมูลค่าผมเชื่อแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับปลูกมะลิไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ไม้ต่างประเทศ ตระกูลพยุงนะครับไม่ว่าจะเป็นโบโคเต้ซิลิโคเต้โคโคโบโล โอ้ โหน้ำเย็นๆขอบใจมาก
คนรัก ป่า ป่ารัก คน เพื่อคนรักไม่ป่า ป่า รักคน คน รัก ป่า ป่ารักคน คนรักป่า ป่า รักคน
นี่คือบ้านแก ตัวแกอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น แกดูว่าแกทำอะไรอยู่ นี่ปลูกต้นหูกระจงใกล้บ้านเลยนะเนี่ยพี่โน้ตเตือนแล้วนะว่าไม่ให้ปลูกหูกระจงใกล้บ้านนี่ปลูกติดบ้านเลยนี่ใกล้นะปลูกติดเลย สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
ครับ ทำอะไรยาย
ผัก
อ๋อถากหญ้าออกจากผักปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
8 ปีเข้าราคา
84
จ้าเข้าเดือน 6นี่แหละ8 ปี
84เข้าเดือน6นี่แหละโอ้ยายยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะยังแข็งแรงอยู่
ว่าแข็งก็ต้องแข็งอ่ะ
ไม่แข็งก็ต้องแข็ง
จ้าขอบใจจ้า
แล้วปลูกอะไรบ้างนี่
มีข้าวโพดก็มีตะไคร้
อ่า
มะเขือพวง
เออ
ต้นแค่
อ่า
จะลงไปเรื่อยๆให้มันเต็ม
มะพร้าว
บักพร้าวอีก
ทางนู้นมี
มีบักพร้าวบักกูดแม่หนังเนี่ยบุเข้าไปลงเลย
มะรุม
มาลุ่มก็มี
กล้วย มะม่วงอ้าวโอ้โหยายนี่ย้ายเดิมทีนี่ยายบ้านอยู่ตรงนู้นเลยอยากย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันดูโล่งดีเนาะมันดูโล่งดีโล่ง
เย็นใจดีจังเลยมาอยู่นี่
มาอยู่นี่ดีจังเลยเพราะว่า มันโล่งสบายใจ
ลมก็พัดเย็นดี
แต่เสียอย่างเดียวคือ แรงไม่มีนี่แล้ว
หมดแรงซะ
แรงไม่มีที่จะสร้างบ้านนี่แหละมาสร้างไว้อย่างนี้ เนาะแล้วก็ตอนนี้มีไฟใช้แล้ว
มีน้ำมีแล้ว
ไฟน้ำมีแล้วกำลังทำห้องน้ำให้อยู่
จ้ะ
อ่า
ห้องน้ำห้องครัว
อ่า
ทีนี้ก็สบายใจแล้วล่ะลูกเอ้ย
อ่า
ตายแล้วเกิดใหม่ว่างั้นเถอะ
ตายแล้วเกิดใหม่ ช่างไม่เป็นไร ก็เอาใหม่ตรงนี้
จ้ะ
ทำได้แค่
เอาที่มันทำได้
ทำได้อย่าโหมหนักเด้ เดี๋ยวจะหมดแรงได้อายุ8แล้ว
ค่อยทำไป
เดี๋ยวจะไม่อยู่ถึงเป้าหมายถึง100 ปีใช่ไหม
โอ้ยเอาถึงนั่นก็เลยลูก <laughs> เอาแค่มันอยู่ได้ลูก
อ่า
ไม่ต้องกำหนดอยู่ได้แค่ไหนก็อยู่ได้แค่นั้นแหละ
อืม ก่อนหน้านี้ยังไม่มีห้องน้ำนี่ทำไง
โอ้ยเข้าป่า
เข้าป่าแบกจอบเข้าป่า
จอ จ้ะ
ตอนนี้มีห้องน้ำแล้ว
จ้ะ
ก็มีน้ำมีอะไรพร้อมแล้ว
จ้ะ
ค่อยๆทำไปเอาทา
จ้ะ
วันนี้ผมเอาต้นไม้มาปลูกให้ นิด ปลูกสองข้างทางไปละ
จ้ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจะปลูกต้นไม้ให้อีก
แล้วแต่จะ
ปลูกให้อีก
กว่าอะไรมันจะโตเราก็นั่งดูได้แล้ว
ครับ ก็คือท่านผู้ชมครับผมจะวางแผนให้กับ นิดกับยายเนี่ยให้มีรายได้ ในอนาคตว่าเขาจะมีรายได้บ้างเดือนวันหนึ่งอาจจะ100-200อยู่ได้แล้วนะ
จ้า
ไม่ต้อง ไปทำงานที่อื่น
โอ้ยไม่ต้องถึง100 200 50 บาทก็ดีใจแล้ว
เนี่ยแค่ปลูกผักพวกนี้
จ้า
เก็บขายวันวันหนึ่งก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนแบบยั่งยืนนะครับผมจะปลูกผักกับ พืชที่มันมีรายได้เก็บเกี่ยวให้ได้ทุกวันแล้วก็ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่จะปลูกไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็
เป็นร่มของผัก
เป็นร่มของผักแล้วก็จะปลูกไม้เลื้อยเก็บเกี่ยว
จ้ะ
สมุนไพรขายเขามารับทุกวัน
จ้ะ
จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับกับยายชื่ออะไรนะ
ชื่อบุญชู
ยายชื่อบุญชูนะครับ อ
สงวนพัก
ยู่กับ นิดเนาะ
จ้าอยู่กันนิด
เดี๋ยวคอยติดตามคุณยายชูนะครับ
จ้ะ
ว่า บ้านของแกจะน่าอยู่มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ ผักสวนครัวที่แกปลูกไว้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ
ด้านหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วก็จะมาปลูกต้นไม้ให้แกเรื่อยๆ
ใครมีที่น้อยก็ปลูกน้อยมีที่มากปลูกไว้เลย